สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับอยู่แปลงนาข้าวอีกแล้วครับแหมไม่มาไม่ได้ครับสวยมากเลยแปลงนี้ก็ใกล้จะเกี่ยวอีกแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวก่อน
ผมบุญช่วยจันเกตครับ สมาชิกอบตหมู่ที่1ตำบลโคกสลุดครับ
อำเภอ
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเขตพิษณุโลกนะครับข้าวสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลิ้วให้ดูนะครับ ใบเขียวรวงกำลัง แหมเต็มเต่งตึงมาก <laughs> โอเค แน่นอนแปลงนี้กี่ไร่ครับ
34 ไร่ครับ
34 ไร่ข้าวอะไรเอ่ย
41 ครับ
กข41
ครับ
แปลงนี้เนี่ยปีหนึ่งทำกี่ครั้งเนี่ย
แปลงนี้ทำ3 ครั้งครับ สลับกับข้าวเบา
สลับกันไป
ครับ
นะครับ ก็คือปีหนึ่งทำ3รุ่น
ครับผม
อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ มันทำเรื่อยครับ ก็พอเสร็จจากนี้ก็จะทำไอ้ หอมมะลิ105ครับ
ก็เป็นนาปีไปเลย
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ข้าวนะครับใกล้จะเกี่ยวแล้ว
ครับผม
นะครับ34 ไร่ปกติก่อนหน้านี้เคยใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
ใช้40 ลูกครับเพราะผมทำ3 ครั้งต้องใส่ปุ๋ยหนักครับ
แล้ว40 ลูกเนี่ยเราได้ข้าวเท่าไหร่34 ไร่ ที่ผ่านมา
ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับได้20 กว่าเกวียนครับ
โอ้โหนะ
เพราะมันเป็นอีเด้งด้วยอะไรด้วยครับ
แต่ปีนี้ใช้อะไรเอาถือให้เราดูหน่อยปีนี้ใช้อะไร
ปีนี้ใช้ 4Tree ครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไป4 ครั้งครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ต้นแข็ง ต้นแข็งครับ งามเขียวดีครับ ตอนนี้รวงเริ่ม งวยลงครับ น้ำหนักดี ครับผม
ครับ ใบแข็ง
ครับ
ต้นแข็งรวงน้ำหนักดี
ครับผม
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไป4 ครั้งครับ
พึงพอใจมากน้อยแค่ไหน
พอใจมากเลยครับ คิดว่าน่าจะได้ไร่ละเกียนกว่า
<laughs>
ดูแล้วครับ
ใช่ไหม
เพราะมันดีกว่าทุกคราวครับ
อ๋อดีกว่าทุกคราวใช่ไหมที่เราดูด้วยสายตา
ครับผม ครับผม
เอาที่แน่ๆปุ๋ยเราก็ลดลงเนาะจาก40 ลูกเหลือ29 ลูก
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญแล้วยาเคมีภัณฑ์อย่างอื่นนะพวกยาคงยาฆ่าแมลงได้ลดไหม
ลดครับ ลดเยอะเลยครับ
ที่เราลดเพราะอะไร
เพราะว่าแมลงไม่ค่อยกวนครับ
โอเคนะครับ confirm ครับใช้ 4Tree
4Tree ครับ
นะครับรอบต่อไปใช้ไหม
ใช้ต่อครับ
ใช้ต่อแน่นอนเพราะรอบนี้ประทับใจแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นอีกทีหนึ่งครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่เนาะเอาใจช่วยครับขอให้พี่ได้ข้าวเต็มนาโอเคนะครับแต่ถ้าล้นนาเป็นไรไหม
ครับผม ครับผม ครับครับผม ดีครับ
<laughs> โอเควันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ